สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอสวนผักครับ จะมากลบเง่ากระชายไว้ครับ เอาไว้ปลูก ตอน ช่วงต้นฤดูฝนครับ ผมจะลองแค่นี้พอครับขุดสักหน่อย ขุดใต้ร่มไม้ครับ ใต้ต้นแค พอดีมีคุณผู้ชมถามมาว่า ใส่ปุ๋ยกระชายสูตรไหนดี ก็เลยจะมาแชร์เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับ กระชายเป็นพืช ล้มลุกครับ อยู่ในตระกูลขิง ถ้าปลูกแบบธรรมชาติเขาจะชอบดินร่วนซุยครับ เราก็ควรใส่พวก ควรใส่พวกอินทรีย์วัตถุครับพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกครับเยอะๆ กระชายเป็นพืชในฤดูครับถ้า เขาจะมาพร้อมกันกับฝน ถ้าเข้าช่วงฤดูฝนเราก็ควรรีบปลูกครับ อายุเขาก็ประมาณ7 เดือนครับ ช่วงเมษาถ้ามีฝนลงก็ควรรีบปลูกเลยครับ เขาจะได้ กระชายของเราจะได้เต็มอายุครับ เมื่อมีฝนลงก็รีบปลูกเลย สังเกตได้ง่ายค่ะถ้ามีฝนลง พวกกอเก่าเขาก็จะแทง หน่อขึ้นมาครับแทงยอดขึ้นมานั่นแหละครับ เราก็คือว่าลงได้เลยเตรียมปลูกได้เลย ถ้าหน้าฝนต้องรีบปลูกครับถ้าอายุเต็มเกณฑ์ของเขาก็จะอยู่ประมาณ9 ถึง 10 เดือนครับแต่ว่า7 6 7 เดือนนี้ก็เราก็สามารถเก็บกู้ได้ครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็จะ ถ้าอยากให้เขาหัวใหญ่เง่าใหญ่ครับ อยากให้เขานมใหญ่ อยากให้เขาเง่าใหญ่ กอใหญ่ก็ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเพิ่มครับ ใส่ปุ๋ยสูตร13 13 21ก็ได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ผสมปุ๋ยสูตร 2100 ด้วยครับเพราะว่าเขาจะมีธาตุอาหารรอง เพื่อกระชายของเราจะมีกลิ่นดีครับ เขาจะได้หัวโตๆครับ นี่ครับ ถ้าถึงกำหนดเขาก็จะตายครับเขาใบเขาจะเริ่มเหลืองแล้วล่ะครับประมาณ ปลายฝนครับ เดือนตุลาหรือพฤศจิกานี่แหละครับใบเขาก็จะเริ่มเหลือง ใบเริ่มเหลืองเขาก็จะเหี่ยวตายครับใบเหี่ยวตายลง ถ้าเราไม่ได้เก็บกู้ก็ควรรดน้ำไว้ รดน้ำแล้วก็มาร์กเอาไม้ปักไว้ครับตรงไหน เวลาเราเก็บกู้ เราก็จะได้เก็บกู้ง่ายครับ ถ้าเง่าพันธุ์เราสมบูรณ์ ใหญ่แน่นอนว่าเวลาเราปลูกไป สารอาหารในเง่าเขาเนี่ยครับ ถ้าเง่าเขาใหญ่แน่นอนว่า กอของเราก็จะโตเร็วครับกอใหญ่แล้วก็โตเร็วครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราปลูกขายก็ควรใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขาสมบูรณ์ครับ ใส่ปุ๋ยเคมีเพิ่มหน่อย เดี๋ยวผมจะพาไปขุดดูครับ ไปขุดดู ที่ผมปลูกไว้ครับเดี๋ยวผมจะไปขุดดู นี่ครับคุณผู้ชม เง่าหนึ่งนี่เขาก็จะมีตา หลายตานะครับเขาจะ ตาแตกเขาจะมีเยอะเง่าหนึ่งอย่างนี้นะ ถือว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เน้นมาก เราก็แกะมาอย่างนี้ปลูกก็ได้ครับ ฝังเลยเขาก็จะ แง่งเขาไอ้ หน่อใหม่เขาก็จะแตกออกมาจากข้างๆนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะปลูกผักชีข้างบนครับ ผักชีจีน ได้ประโยชน์ เขาก็ใส่รดน้ำต้นพันธุ์ของเราไปด้วยครับ รด เขาก็ใส่รดเง่าพันธุ์กระชายของเราไปด้วย ถ้าเราปลูกเองไม่ได้ปลูกขายก็ ไม่มีปัญหามากหรอกครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกขายเราก็ควรบำรุงให้เขาหน่อย บำรุงให้เขา หัวพันธุ์ นมของนมกระชายของเราจะโตได้ ก็ต่อเมื่อต้นกระชายของเราสมบูรณ์ครับ ต้น เง่ากอกระชายของเราใหญ่ได้เท่าไหร่ได้ยิ่งดี เมื่อเขาอายุได้ประมาณ 4-5 เดือน เมื่อเขาเก็บสะสมธาตุอาหารได้ สมบูรณ์ เขาก็จะเริ่ม เมื่อถึงเวลาประมาณ 5-6 เดือนเขาก็จะเริ่มนำธาตุอาหารนี้ลงไปเลี้ยงนมครับ ไปเก็บไว้ที่นมที่เหง้าเขา ถ้าเราบำรุง ให้เขากอใหญ่ ให้เขาต้นใหญ่กอใหญ่ แน่นอนว่า นมกระชายของเราก็จะใหญ่ไปตามไปด้วยครับ เขาก็ ถ้าเราไม่ได้เก็บกู้เราก็รดน้ำไว้ครับ ขอแต่อย่าให้ พวกหญ้าพวกเศษหญ้าพวกอะไรขึ้นครับ ขึ้นตอนช่วง หน้าฝน เดี๋ยวเหง้าพันธุ์ของเราจะเน่าครับ เวลาเขาแตกหน่อมา สมมติว่าเข้าหน้าฝนนะครับ ถ้าเราไม่ได้เก็บกู้ หน้าฝนเขาแตกหน่อมาเขาก็จะได้รับแสงแดดครับ ต้นกระชายของเราก็จะได้รับแสงแดด เขาก็จะไม่ได้ตายครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับวัฏจักรของเขา วัฏจักรของกระชาย บางไปหน่อยนึงครับเดี๋ยวผมจะเอานั้นมาใส่อีกอยู่ เพราะว่าผมจะ ปลูกผักชีข้างบนครับ ผักชีจีนกับผักชีลาว เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปขุดกระชายดูครับของปีที่ผ่านมา เมื่อถึงปลายฝน ใบเขาก็จะเหี่ยวแหละครับตรงนี้แหละที่ผมปลูกไว้ ใบเขาก็จะเริ่มเหลืองและตายลงครับ ต้นหนาวเขาก็จะแห้งตายหมดแหละ แต่ว่าถ้าเรา ก็ควรปักหลักไว้ครับตรงไหน เราปลูกตรงไหนเราก็ควรปักหลักไว้หน่อย หมายเครื่องหมายไว้ครับปักหลักไว้เวลาเราเก็บกู้จะได้เก็บกู้ง่ายครับ เนี่ยครับหัวเขานี่ มาร์กไว้ครับแต่ว่าถ้าเราปลูกเยอะปลูกเป็นแถวเป็นแนวก็จะง่ายหน่อย พวก ปลายผลถ้าใบเขาเริ่มเหลืองนะครับเขาก็ สารอาหารเขาก็จะ นำไปเก็บไว้ที่นมหมดแหละครับ ที่แง่งที่นมหมดเขาก็จะลง สารอาหารเขาก็จะเริ่มลงครับถ้าใบเขาเริ่มเหลือง แต่ว่าถ้ากระชายเรามีอายุได้ประมาณสัก 5 เดือนหรือ 6 เดือนเขาก็จะเริ่มแล้วแหละครับ เริ่มลงหัวแล้ว สารอาหารที่เขาเก็บสะสมมาเขาก็จะเริ่มลงไปเก็บไว้ที่นมครับ เก็บไว้ที่แง่งที่งมที่นมเขา เดี๋ยวผมจะขุดให้ดูครับ วิถีของกระชายอย่างนี้แหละครับ เป็นพืชล้มลุก ถ้าเราปลูกใหม่เขาก็จะใช้นมเขาจะถ้าเราไม่ได้เก็บกู้ใช่ไหมครับ ปีต่อมาถ้ามีฝนมา พวกกอกระชายเขาก็จะใช้พวกสารอาหารที่อยู่ในนมนั่นแหละครับ ดึงขึ้นมาเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นเขา แล้วเขาก็จะได้กินปุ๋ยจากในดินบ้าง ใบกระชายที่เขาร่วงหล่น ที่เขาเน่าไปนะครับเขาก็จะนั่นแหละ วิถีของกระชายเป็นพืชล้มลุก เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ได้เก็บกู้ เราก็ควรรดน้ำเขาไว้บ้าง เอาฟางคลุมแล้วรดน้ำเขาบ้างครับ นมกระชายของเราจะไม่ได้ฝ่อ นี่แหละครับ ถ้าขอแต่อย่าให้พวกต้นพวกหญ้าพวกอะไรเขาคุมไอ้กอกระชายเขาหนาทึบเกินไปครับ ถ้าอย่างนั้นเขาก็ฝนตกมาเขาก็จะเน่าได้เขาจะขึ้นไม่ได้ครับ นี่แหละครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ยปลูกตามธรรมชาติเลย เขาจะชอบดินร่วนซุยครับ ชอบน้ำน้ำนี่สำคัญเลยครับ ถ้าเราไม่มีออเดอร์ เราก็ปล่อยไว้ เราก็เก็บไว้ในดินนั่นแหละครับ ให้เขาอยู่คากอนั่นแหละ เราก็จะมีกระชายเราก็จะมีกระชายขายทั้งปีครับ เราก็รดน้ำไว้บ้าง ให้เขาชุ่มๆหน่อย ถ้าเราปลูกแง่งใหญ่ ถ้าเราปลูกหลายตา 3-4 ตาแน่นอนเขาก็จะเป็นพุ่มใหญ่ครับ สมมติว่าอย่างนี้เนาะ เราปลูกอย่างนี้ถ้าเราปลูก3ตาขึ้นมาอย่างนี้ แน่นอนเขาก็จะเป็นพุ่มใหญ่ครับ เพราะว่าใบเขา ก็จะเป็นกอใหญ่ ถ้าอยากให้เขากอใหญ่ก็ เอาไว้สักประมาณสัก เง่าพันก็เอาไว้ประมาณสัก อย่างน้อยสี่ต้นครับ เนี่ยครับเห็นไหมที่ อันนี้จะเป็นของปีก่อนนะครับเนี่ยเขาจะเริ่มฝ่อแล้วเห็นไหมครับนี่ ของปีก่อนเขาก็จะเริ่มฝ่อเขาก็จะดึงธาตุอาหารจากนมนั่นแหละครับมาเลี้ยงพวกลำต้น เขาก็จะได้สร้างนมใหม่ พวกเง่าเก่าเขาก็จะค่อยๆผุไปครับ นี่ ถ้าเราไม่ได้เก็บกู้เขาก็จะ พวกเง่าพวกอะไรเขาจะเริ่มผุ นมอย่างนี้เขาก็ดึงธาตุอาหารไปหมดแล้วครับเริ่มผุหมดแล้วนี่ ถ้าเรามีกระชายปลูกเยอะ เราก็ ถ้าเราไม่ได้เก็บกู้ เราก็สามารถเก็บกู้ได้ถึงเดื
แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เก็บกู้ 2-3 ปีเง่าข้างล่างเขาก็จะเริ่มผุไปครับแต่ว่าเขาจะช้าหน่อย
อนสิงหานู่นแหละครับสิงหากันยาประมาณเดือนกันยานั่นแหละครับ เพราะว่า กระชายที่ สมมติว่ากระชายที่เราปลูกใหม่กว่าเขาจะได้กว่าเขา จะมีนมก็จะประมาณเดือนตุลานู่นแหละครับกันยาตุลาถึงจะมีนม ให้เราเก็บกู้ได้ เราก็มีกระชายขายได้ทั้งปีแหละครับมี กระชายขายมีกระชายกินได้ทั้งปี นี่แหละครับวัฏจักร ของกระชาย ล้มลุก อันนี้นี่แหละครับ พวกนมปีก่อนนู้นเขาก็จะเริ่มฝ่อไปครับ เขาก็จะ ลำต้นเขาก็จะดึงธาตุอาหารจากพวกนมพวกอะไรนี่แหละขึ้นไปเลี้ยงลำต้น แล้วก็สร้างนี่ครับสร้างนมใหม่ให้เรานี่ครับ อันนี้เป็นนมปีที่แล้วนั่นแหละปีถัดมาครับอันนี้ของเป็นปีก่อนเขาก็จะเริ่มฝ่อไป แต่ว่าถ้าเราอยากขยายไปเรื่อยๆเราก็ควรขยายทุกปีครับ ขยายทุกปีได้ยิ่งดีเพราะว่าเราจะไม่ ได้ซื้อต้นพันธุ์เขาครับ ควรขยายควร แปลงไหนที่เราจะปลูกเอาไว้ทำเง่าพันธุ์ก็ควรแยกไว้ต่างหากครับ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรดูแลเขาดีๆหน่อย นี่ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็แกะนมออกครับ นี่ถ้าปลูกอย่างนี้ได้ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีบำรุงเขาได้ดีเง่าเขาก็จะใหญ่ครับ เวลาเราปลูกไปต้นพันธุ์ของเราก็จะสมบูรณ์ครับ เพราะว่าธาตุอาหารในเง่าเขาจะเยอะ ถ้าเราปลูกดีนะ ถ้าเราปลูกกินเองก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมีอะไรหรอกครับ ใส่แต่ขี้วัวพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักอย่างนี้ครับ ก็ได้แล้วครับ ขอแต่ให้เรารดน้ำเขาครับ เขาชอบน้ำ สังเกตดูนะครับ ถ้าเราปลูกทำตามธรรมชาติเราไม่ได้ใส่ใจแรงมากเนาะ ถ้าช่วงปีไหนถ้าฝนดีนะครับ กระชายเขาจะสวย นมของกระชายของเราก็จะใหญ่ครับ ฉะนั้นแล้วน้ำก็สำคัญมาอันดับหนึ่งครับ จากนั้นก็พวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก เราก็ควรใส่ครับ ใส่ให้เขาเยอะๆตอนรองก้นหลุมได้ยิ่งครับรองพื้นน่ะใส่เยอะๆหน่อย แต่ว่าก็ไม่ควรใส่เยอะเกินไป เดี๋ยวเขาจะงามแต่ใบเดี๋ยวไม่มีหัวอีก ก็พิจารณาดูครับ ก็นั่นดูก็ใส่พอประมาณถ้าดินของเราร่วนซุยดีอยู่แล้ว เราก็ใส่ก็ไม่ต้องใส่เยอะประมาณ500กิโลกรัมต่อ1ไร่ครับ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าปลูกขายก็ควรใส่เคมีให้เขาครับ ให้เขานั่น เขาโตไปเขาก็สารอาหารเขาได้เขาถ้าเราดูแลดีสารอาหารเขาได้ครบเขาก็จะขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนั่นแหละครับ ไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงใบ ทีนี้พอเขาก็จะเริ่มถึงฤดูกาลเขาแล้วเขาจะเริ่มเหี่ยวเขาก็จะเริ่ม พอเขาแก่เขาก็จะนำเขาก็จะสารอาหารที่เขาเก็บไว้ในลำต้นในกอนั่นแหละครับ ในใบนั่นแหละเขาก็จะนำมาสร้างนมสร้างเง่าครับ ให้เง่าใหญ่ให้นมใหญ่นั่นแหละครับ ความหมายว่าทำไมถึงต้องใส่ปุ๋ยเคมีถ้าอยากให้เขานมใหญ่ เมื่อเราฝังไปแล้วเราก็ควรรดน้ำ รดน้ำให้เขาชุ่มครับ เพื่อ รดน้ำเขาหน่อยครับรดเดือนละครั้งก็ได้ครับ เพื่อรักษาเหง้าพันธุ์ของเรา กระชายเป็นพืชในปลูกในฤดูครับ ถ้าไม่ถึงฤดูฝนเขาก็จะไม่ แทงหน่อครับ กระชายเป็นพืช ในฤดู คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมเอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ